ในเมื่อเรื่องการพนันมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ออกมาดูดีเลย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำไมรัฐบาลชุดนี้จะเปิด ENTERTAINMENT COMPLEX ป้าเห็นดีเห็นงามด้วยไหมหนูถามป้าตรงๆ ไอ้ใต้ดินที่มีปัญหาเอาขึ้นมาบนดินซะ บ้านเมืองจะได้สงบ ประชาชนจะได้กำลีกำไรเอาเงินมาใช้นั่นนี่นู่น จริงหรือเท็จคะ
มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมีบ่อนการพนันแล้วก็ทำให้ตำรวจเสียคนหมดถูกไหมมันควรจะมีไหมเออเราพี่นะความคิดส่วนตัวนะเอ๊ะมันก็น่าจะมีนะ
ค่ะ ค่ะ
สักแห่งหนึ่งใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เพื่อให้เป็นที่ระบงระบายอะไรต่างๆพวกนี้บ้างใช่ไหม
ทำให้มันถูกต้องสักที่หนึ่งเถอะ
เออสักที่หนึ่งนะแต่พอเอาเข้าจริงๆกลายไม่ใช่ที่นะจะเปิดทีสิบแห่งเลย
อ่า ต้อง นั่นนะสิป้าเกิดอะไรขึ้น
นะ มันเกี่ยว ผลประโยชน์ใบอนุญาตอะไรต่างๆถูกไหม
ค่ะ
ใช่ไหมจะใช้สถานที่ตรงไหนใบอนุญาตเท่าไหร่เป็นเรื่องของรัฐบาลถึงผู้ดำเนินการเป็นคนตัวการดำเนินการทั้งนั้น
อ่ะถ้างั้นหนูก็ต้องถามป้าแล้ว
เพราะฉะนั้นมันมากเกินไปแล้ว
ไม่เปิดคราวนี้ก็แสดงว่าเซ็งลี่ใบอนุญาต
ใช่
ผลประโยชน์ประชาชนก็ไม่เห็นได้อะไรเลยหนูจะได้อะไรจากการเปิด ENTERTAINMENT COMPLEX คะป้าบอกหนูหน่อยสิ
เขาทำอย่างนี้แทบไม่ได้หรอกมันมันจะหนัก
อ้าว
มันจะทำให้ให้คนไทยประชาชนเนี่ยติดพนันงอมแงมมากยิ่งขึ้น
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ